นะคะ ไม่ถึงกันแบบนี้เดี๋ยวหนูเรียงให้ดูแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด เรียงผ้าให้เบิ่งเนาะค่ะ วิธีเรียงผ้าเนาะค่ะ เรียงผ้าผ้าชิ้นเล็ก ไส้ผ้า นี่คือไส้ผ้า ไว้ไส้ข้างในนะคะ เศษเศษอ่าก็จะมีไส้ฝอยๆแบบนี้นะคะ ไส้ผ้าเนาะ มาเศษเศษก็มีชิ้นเล็ก มีเป็นชิ้นมีเป็นแผ่นก็มีค่ะ นี่ก็เป็นไส้ไส้ฝอยๆเนาะค่ะ ไส้เป็นเส้น ถ้าถ้าไส้เป็นแผ่นก็จะดีหน่อยจ้ะ มันไส้มันเป็นแผ่นเนาะก็จะเรียงง่ายนะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะ แล้วก็มา จับตัดเลยค่ะ ตัดตัดแล้วก็ แล้วก็มาเรียงใส่ เรียงใส่บล็อกนี้นะคะ ถ้าเป็นเส้นแบบนี้ เอ้ย ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้เดี๋ยวหนูมาทำให้ดูนะคะ ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้ก็ สามแผ่น งานก็ค่อนข้างที่จะว่าจะละเอียดก็ละเอียดนะคะว่าแต่ว่าง่ายก็ง่ายเนาะ ถ้าถ้าบางท่านก็เพิ่งจะเริ่มทำหรือว่า ยังไม่เคยทำเงี้ยก็จะยากหน่อยละค่ะ แต่ไม่ค่อยรู้ระบบเนาะ ถ้าคนที่ทำมานานแล้วอย่างเงี้ยก็เอาพอจะรู้ทำพอจะทำได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเริ่มทำใหม่เงี้ยก็จะ เนี่ยค่ะ เส้นแบบนี้เส้นฝอยๆแบบนี้เราไม่รู้จะเรียงไงเราก็โรยลงมาแบบนี้เลย แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เรียงประมาณเท่านี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ ลองทำดูจ้าไม่ยากนะคะ ลองทำดูจ้า แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ อยู่ในมาตรฐานค่ะ อยู่ในเกณฑ์เนาะค่ะเนาะ สิบสี่สิบห้า ผืนขึ้นค่ะ ต่อหนึ่งกิโล ไม่หนาจ้า ลองทำดูนะคะ เพราะว่างานไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายค่ะ ถ้าเรา เข้าใจในงานแล้วนะคะเนาะ เราก็ฝึกหัดทำไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะ แผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ถึงกันแบบนี้ ไม่มีคนถือกล้องแล้วก็ค่อยๆขยับกล้องเอา แล้วก็ แล้วก็เรียงมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าละเอียดก็ละเอียดแหละค่ะ ระดับหนึ่งเนาะ สำหรับเราท่านที่ยังทำไม่เป็นหรือว่ากำลังหัดทำอย่างนี้นะคะ มาเป็นแนวทางเนาะว่าผ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยเราก็มาประดิษฐ์ประดอยมาทำได้จ้ะ โดยที่เราอย่าท้อนะคะ ท้อได้ค่ะ ท้อได้แต่เราก็ต้องลงมือทำนะคะ อันไหนที่เลยไปหน่อยเราก็ตัดออกค่ะ เลยบล็อกเราก็ตัดออกค่ะ นะคะ มาช่วย มาช่วยเรียงผ้าหน่อย สำหรับท่านที่ว่างานเนาะค่ะ งานว่าแต่ว่ายากก็ ถ้ายังไม่เคยทำก็จะยากนะคะ ถ้าเคยทำแล้วก็พอทำได้จ้ะ งานก็ค่อนข้างที่จะละเอียด ถือว่าละเอียดก็ ก็ ก็ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอย่า อย่าเห็นแค่ความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ออกมาเป็นชิ้นงานอย่างนี้นะคะ อยากให้มองว่าตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มทำ เรากว่าจะถึงผล เราถึงจะเห็นผลสำเร็จของ ของงานเนาะ อยากให้มองตรงนู้นนะคะ ว่าก่อนที่จะออกมาเป็นงานชิ้นสำเร็จง่ายๆ ว่าเรามองว่าไม่ยาก แต่จริงๆแล้วมันก็ยากนะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ ไม่ถึงกันแบบนี้เดี๋ยวหนูเรียงให้ดูนะคะ ไม่ถึงกันแบบนี้เราก็เรียงไปก่อนค่ะ เรียงไปก่อนนะคะ เลาะริมๆไปก่อน โอ้ย ไม่มี ไม่มีอันขาตั้งกล้องก็ไม่ถึงแล้ววันนี้ นี่ นะคะ ทำให้ดูนะคะ นี่ ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ อ่า เราทำแบบนี้แล้วนะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ ผ้า เอาผ้าวงรีนะคะ เป็นผ้าวงรีแบบนี้นะคะ เป็นผ้าวงรีแบบนี้ วางเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ออกมาก็จะแบบนี้ค่ะ ก็จะดูสวยงามแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นไส้ผ้า ไปใส่ข้างใน เป็นไส้ฝอยๆแบบนี้ค่ะ เราจะมาตัดก็ได้ เราจับโรยก็ได้ค่ะ แบบนี้